อัลโหลอัลโหล อัลโหลอัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอันนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอันกินอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็นคลิป What I eat in a week นั่นเองนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าใน week ที่อันจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่อันไม่ได้ควบคุมอาหารหรือน้ำหนักแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าอันลดน้ำหนักมาได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูว่าในช่วงที่อันลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหารเนี่ยอันกินแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกอันได้นะคะ อันจะได้มาทำใน week ถัดๆไปให้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอันกินอะไรมาก บอกเลยว่ายับมากทุกคน มื้อแรกนะคะอันก็จะเน้นเป็นเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้เป็นรวมเมนูของเหลือนะคะ มีหมูมีผักอะไรเหลือๆอันก็มาผัดรวมกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูของเหลือเหมือนกัน แต่ว่าอันอาจจะไม่ได้กินหมดนี้นะคะ อาจจะกินแค่แบบไม้สองไม้แค่นั้นเองนะคะ มื้อนี้นะคะ อันจะตัดข้าวไปเลยนะคะ เพราะว่าอันอยากจะกินไส้กรอกอีสานอันนี้มันก็จะมีข้าวอยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ที่อันกินในวันนี้ก็คือมันจะแบบเป็นสามชั้นเป็นเบคอนค่อนข้างเยอะ คือมันมีไขมันเยอะอยู่แล้ว อันก็จะหลีกเลี่ยงแป้งไปเลยในมื้อนี้นะคะ ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ แข็งจังอะลูก กลับมาเจอกันกับมื้อที่สองนะคะ เย็นนี้นะคะ อันก็กินเป็นไข่ตุ๋นนะคะ ทุกคนอยากได้ความแบบเขียวๆด้วยนะ ก็เลยใส่สาหร่ายลงไป แล้วก็อันนี้เป็นห่อหมกนะคะ ของคุณย่าเป็นห่อหมกปลาอะไรหิวมากทุกคน ขอกินเลยนะ ใครเป็นบ้างเวลาที่กินห่อหมกอะแล้วจะต้องหยอดน้ำปลายิ่งห่อหมกหรือขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำแกงไหนก็แล้วแต่จะต้องใส่น้ำปลางง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสิบห้านาทีนะคะ คือช่วงนี้ในชีวิตคือมีธุระเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาการกินอันแบบมันเลทไปค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้อันก็จะทำกับข้าวกิน เออ ก็คือถ้าอยู่บ้านเราก็จะพยายามทำกับข้าวกินนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะกินชาอันนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นชาอูหลงนะคะ เป็นชาแบบไม่มีน้ำตาล ก็ถ้าเกิดว่าหิวมากๆก็จะช่วยกินตัวนี้ระงับการหิวได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะไปทำกับข้าวกินแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้อันจะทำอะไรกินนะคะ ระหว่างนี้ก็ดื่มอันนี้ไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ มื้อแรกและคิดว่าจะเป็นมื้อเดียวด้วยนะ อันนี้จะเป็นเป็ดไหว้เจ้านะคะ เมนูของเหลือเหมือนเดิมคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆวันนี้อร่อยมาก ก็ห่อหมกนะคะมีเครื่องเคียงติดมานิดหน่อยนะ ไก่บ้านนึ่ง อันตำน้ำจิ้มแบบเลิศมากอะวันนี้ หืม น้ำจิ้มดี ห่อหมกย่างนี่คืออร่อยอะ ที่สุดในชีวิต เมื่อกี้ใช่ปะอันไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเพราะอันตั้งใจจะมากินกล้วยนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันนะ
ตอนนี้อันมาอยู่ที่ร้านบัวลอยปริญญาสาขาบางแสนนะคะ ทุกคนอยู่ดีๆอันก็หลวมตัวมาเขาเฉยเลย เอ๊ะใช้คำว่าหลวมตัวได้นะ อันสั่งเป็นบัวลอยลาวาเก้ารสนะคะ ทุกคนเป็นเมนูที่อันชอบมาก ดูดิมันน่ากินมากเลยทุกคน แล้วลูกมันแบบใหญ่บิ๊กบึ้มมากเลยนะ มากินร้านนี้บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ช่วงนี้แบบกำลังชอบชอบนะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะกินมันเยอะนะ เพราะว่ามันก็อ้วนนะ ทุกคนดูไส้ดิ โอ้โหทะลักมาก นี่ น่ากินว่ะ อยากกินเลยเนี่ย พากไปก็อยากกินไป แต่ว่าอันไม่เคยกินหมดเลยสักครั้งอ่ะทุกคนใช่ปะ เพราะว่ามันได้เยอะมากนะคะ อันก็จะกินเหลือแบบสองลูกสามลูกอะไรเงี้ย แล้วแต่ feel นะ สำหรับวันนี้ก็ตบท้ายด้วยของหวานเป็นบัวลอยปริญญาสาขาบางแสนนะทุกคน เผื่อใครอยากไปกินก็ไปกินได้นะ อร่อยดี มาต่อกันที่วันที่สามนะคะ วันนี้อันอยู่ข้างนอกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะคะทุกคน อันเพิ่งจะได้กินข้าวนะคะ อันสั่งมาเป็นไก่จ้อพริกสดนะคะ แล้วก็ชีสพันปลา ปลาพันชีส เออ จริงๆอันกินไปแค่สองไม้นะคะ กินไก่จ้อแล้วก็ชีสอย่างละหนึ่งไม้เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเราก็จะไปย่างเนื้อกินค่ะทุกคน โอ้โห น่ากินมาก อันนี้ก็จะมีเนื้อย่างนะคะ มีแหนม มีฮอทดอกนะทุกคนดูเนื้อดิ ฉ่ำมากทุกคน อันน่ะชอบกินเนื้อย่างมาก อยากจะบอก ไส้กรอกก็กินนิดหน่อยนะคะ จะเน้นไปทางเนื้อทางแหนมซะมากกว่า <laughs> เพราะว่าเรามันเป็นวัยรุ่นแดกแหนมอยู่แล้วนะคะ กินขนมนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายแต่ว่ากินแค่อันเดียวเพราะว่ามันหวานอะไม่ อันเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่มันหวานจัดขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยกล้วยหนึ่งหวีนะคะ อุ๊ย <laughs> หนึ่งลูกสิ คืออันยังไม่ได้กินข้าวนะคะ อันก็เลยจะกินกล้วยอันนี้แทนข้าวไปเลยนะคะ ก็คิดว่าจะจบมื้อแค่เท่านี้แต่ว่าเรายังไม่สามารถจบได้นะคะ ตอนนี้อันอยู่ที่ร้านพระนครนะคะ เป็นร้านนมร้านโปรดอีกหนึ่งร้านของอันนะคะ อันชอบมากินร้านนี้มาก อันนี้เป็นบิงซูคิดแคทชาเขียวนะคะ แล้วก็สั่งน้ำเป็นแบล็คโกโก้มานะคะ อันชอบอันนี้มาก คือมาทีไรต้องสั่งแบล็คโกโก้ตลอด เป็นเมนูประจำตัวนะคะ ทุกคนเชื่อไหมบิงซูชาเขียวอันนี้ราคาแค่ร้อยกว่าบาท ไม่ถึงสองร้อยทุกคน แต่แบบอร่อยมาก ให้คิดแคทจัดเต็ม เออ แล้วก็ร้านนี้มี signature เป็นบิงซูทุเรียนทุกคน ถ้าใครเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนแล้วคือตาย อร่อยมาก อันนี้แบล็คโกโก้หอม แล้วก็ติดความไม่ไหม้นิดนึง วาฟเฟิลฮ่องกงนะคะ อันนี้ราคาประมาณร้อยนิดๆแต่ร้อยยี่สิบประมาณเนี้ย ดูดิ ให้เครื่องแน่นมากแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ อันพยายามที่จะกินให้น้อยที่สุดนะ เพราะว่าแต่ละอย่างก็คือน้ำตาลเยอะมาก แล้วก็ไม่อยากจะกินมันเยอะเนาะ ก็กินแค่พอหายอยาก แต่ดูจากทรงแล้วก็มึงน่าจะแดกอิ่มอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ <laughs> ซึ่งเวลาการกินของอันนะคะ มันเริ่มขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสามสิบเก้านาทีคือจะห้าโมงแล้วอะแล้วอันเพิ่งเริ่มกินข้าวมื้อแรกนะคะทุกคน เฮ้ย อยู่มาได้ยังไง แต่ว่าไลฟ์สไตล์ของอันก็คือกินช้าแล้วก็เป็นคนนอนดึกตื่นสายอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะแบบเหมือนคนเข้ากะ วันนี้เปิดมามื้อแรกนะคะ อันก็จะกินเป็นอันนี้ เป็นข้าวหน้าไก่อะทุกคนค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกมาหนึ่งชิ้น คือแบบอยากกินมากเลยก็เลยขอหนึ่งชิ้นละกันนะคะ ข้าวสวยอีกหนึ่งทัพพีนี้เป็นข้าวกล้องนะ เดี๋ยวอันจะต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยจะรีบกินกินง่ายๆอะไรอย่างนี้นะ อันนี้อันเอาไปผัดกับซอสหวานที่เอาไปทำน้ำซุปน้ำดำอ่ะเอออันซื้อมาแล้วก็มาผัดใส่กับไก่กับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ feel feel ข้าวหน้าหมูแต่ว่าเป็นไก่สับนะคะ แล้วก็ดื่มชาเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ชาอูหลงแบบไม่มีน้ำตาล โอเคค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่มื้อที่สองอีกทีนึงนะคะก็น่าจะเป็นมื้อที่แบบค่อนข้างดึกหน่อยนะสำหรับวันนี้เพราะว่าอันเริ่มต้นวันแบบช้ามากเลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ มาต่อกันที่มื้อที่สองนะคะคือตอนแรกอะกะว่าจะยังไม่กินแต่ว่าอาขายของว่าหอยทอดแล้วก็ผัดไทยร้านนี้คือดีมากอร่อยมากอันก็เลยแบบอดใจไม่ไหวอะก็เลยลองกินดูแล้วตอนนี้ก็คือหยุดปากไม่ได้เลยทุกคน
อี หงายท้องทีนึงก่อนโอเค ร้านนี้คือที่ the best
อร่อยมากแต่ว่าเรายังไม่หมดแค่นี้เพราะเราจะต่อด้วยหมูกระทะไปเดี๋ยวไปต่อกันที่หมูกระทะแล้วแต่ตอนนี้คือหยุดหอยทอดไม่ได้จริงๆอ่ะอร่อยอ่ะ มาแล้วนะครับหมูกระทะอาหารประจำพื้นบ้านพื้นเมืองของเรา นี่ต้องชิ้นอย่างนี้สามชั้นไม่ไหม้เกรียมเกียมอุ๊ยไหม้ไปปะ แล้วน้ำจิ้มต้องเป็นน้ำจิ้มแบบนี้เท่านั้นนะถ้าเป็นแบบว่าน้ำจิ้มสุกี้อะไรอย่างเงี้ยพักไม่ได้เลย กรอบ มึงชิ้นเนี้ยตายนะไม่เล่น ก็สำหรับวันนี้อันก็กินประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันว่าพรุ่งนี้เรากินอะไรเนาะ บ๊ายบาย วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ ก็คือวันนี้อันมีทำบุญที่บ้านนะคะ ก็เลยกับข้าววันนี้มันก็เลยจะเป็นกับข้าวงานบุญนะคะ ทุกคน ก็ตามสไตล์งานบุญเนาะ แกงเขียวหวาน แกงจืด หลน ต้มยำนะคะ มีลาบหมูแล้วก็ผัดกะเพราปลาดุกด้วยนะ อันนี้ก็ประเดิมด้วยขนมจีนแกงเขียวหวานกันเลย เพราะว่าอันชอบกินขนมจีนมากทุกคน แต่ก็ไม่อยากจะกินมันบ่อย เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นเส้นแปรรูปอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าขนมจีนอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ อันพัดซัดข้าวไปอีกนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันกินข้าวไปสองจานทุกคน ขนมจีนหนึ่งแล้วก็ข้าวอีกสองเป็นไงล่ะ ก็ตอนแรกก็งงว่าทำไมน้ำหนักไม่ลงสักที แต่ว่าตอนนี้ก็เออ ก็เข้าใจได้อยู่ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปต่อที่ของหวานสิคะ รออะไร ก็กินเป็นผลไม้นี้เป็นแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็เป็นผลไม้ที่อันโปรดปรานอีกหนึ่งชนิดนะคะ เพราะว่ามันกินง่ายดีเนาะ แล้วก็สดชื่นด้วยนะ ตบท้ายด้วยองุ่น สองสาม ลูกนะคะ คือวันนี้จัดเต็มตั้งแต่มื้อเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันมื้อเย็นอีกทีนึงนะคะ
ฮะ อีกแล้วเหรอ ขนมจีนอีกแล้วเหรอ ปิดท้ายมื้อเย็นของวันนี้นะคะ ด้วยขนมจีนแกงเขียวหวานอีกแล้ว อันนี้อันกินขนมจีนไปประมาณสองจับได้นะทุกคน คือมันอร่อยอะแล้วก็บวกกับว่าชอบอยู่แล้วด้วยนะ ก็เลยจัดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด พรุ่งนี้ค่อยลด
ตบท้ายด้วยขนมหวานนิด <laughs> ขนาดพากย์อยู่ยังตกใจเลยนะ อันกินเป็นลูกชุบนะคะ กินไปประมาณ ห้าหก ลูกมั้ง ลูกชุบนี่ชอบมากเลยนะ แต่มันหาซื้อยากอะทุกคน มาต่อกันที่วันที่หกนะคะ วันนี้อันมากินที่ร้านดูดีนะคะ เป็นร้านประจำมาเลยนะ อันสั่งเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุกนะคะ ราดไข่เยิ้มๆอย่างเงี้ย โห น่ากินมากเลยอะ แต่ว่าอันนี้อันก็กินไปได้ประมาณครึ่งจานนะคะ เพราะรู้สึกว่า เฮ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อยากกินต้มยำนะคะ แล้วอันก็สั่งมานะคะ อันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำกระดูกอ่อนนะคะ อันนี้ก็กินไปแค่นิดหน่อยเองนะคะ แค่อยากกินหมูกับน้ำต้มยำมันเฉยๆนะคะ ส่วนเส้นที่เหลือก็ให้แฟนรับจบเหมือนเดิม มาแวะคาเฟ่กันซะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นคาเฟ่อินทนินนะคะ เปิดอยู่หน้าบ้านนั้นเลยนะคะ อยากจะให้ดูคือการตกแต่งคือเวอร์มาก เป็นคาเฟ่ที่ใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็สั่งมาเป็นชาดำเย็นไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เวลาต้องไปกินคาเฟ่กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่อยากกินน้ำหวานก็จะสั่งเป็นเมนูนี้นะคะ นี่ของจริงอยู่นี่นะคะ วันนี้ก็มากินข้าวที่บ้านพี่ชายอีกแล้วนะคะ วันนี้คือจัดเต็มมาก อาหารทะเลซีฟู้ดกุ้งหอยปูปลามาครบเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นปลาเผานะคะ เพราะว่าวันนี้ request ไปเองเลยนะว่าอยากกินปลาเผามาก ก็เลยจัดมาเลยนะคะ แล้วก็ทีเด็ดนะคะอยู่ที่นี่เลยเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ วันนี้อันยัดไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายเนี่ยอันจะกินอะไรบ้างนะคะ ฮัลโหลมาเจอกันวันที่เจ็ดแล้วนะคะ อันนี้เป็นวันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเมื่อวานอันไปกินข้าวบ้านพี่ชายมานะคะ ก็คือกินเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะกินแค่มื้อเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นมื้อเดียวที่จัดหนักจัดเต็มนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทริคนึงนะคะ ในการที่อันกิน ถ้าอย่างสมมุติว่าวันก่อนอันกินแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย วันถัดมาก็จะกินแค่มื้อเดียวหรืออาจจะเบาลงอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โห เปิดมาก็คือมาม่าเกาหลีนะ มาม่าเผ็ดเกาหลีเพื่อนอยากกินมากเลยอ่ะ ก็เลยแบบเออขอห่อนึงนะสำหรับวันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกะเพราหมูไข่เยี่ยวมานะคะ แล้วก็มีไข่เจียว ส้มตำปูปลาร้าตำแซ่บตำนัวใดๆนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ อันนี้คืออาหารทั้งหมดในวันนี้ที่อันจะกินนะคะทุกคน วันนี้อันไม่กินข้าวนะคะ เพราะว่าอันกินเป็นมาม่าเกาหลีไปแล้วเนาะ จริงๆมันโหดกว่ากินข้าวมันควรจะกินข้าวนะ แต่อยากกินมาหลายวันแล้ว แล้วอีพวกมาม่าเกาหลีอย่างเงี้ยมันชอบอยากกินตอนกลางคืนงงปะอยากกินมากดิ ได้กินแล้ว อร่อยอ่ะ กะเพราไข่เยี่ยวมา ไข่ฟิวชั่น ไข่เยี่ยวม้ากับไข่เจียว สุดๆไปเลย อืม อืม ลองกินส้มตำบ้าง ส้มตำร้านนี้ไม่เคยซื้อเลยอะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ จริงๆกินได้ไม่ค่อยเยอะเลยรู้สึกแน่นท้องไงไม่รู้ เลยจะมากินอันนี้นะคะ เป็นเอแคร์นะคะ แล้วก็อันซื้อผลไม้มาด้วยก็จะมีฝรั่งกับมะม่วงนะ มะม่วงอันเนี้ยชอบมาก อร่อย เหลืองๆ เปรี้ยวๆ ชอบมาก กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ลูกใหญ่สะใจมาก อร่อยอ่ะ ก็ครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้อันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย